สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะคะ ประจำวันที่ 16 กันยายน 2025 ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีข่าวที่ต้องบอกว่าสะเทือนวงการ SHIB พอสมควรเลยนะคะ คือทีม Shiba Inu เนี่ยเขาประกาศจุดยืนค่อนข้างชัดเจนเลยว่า จะไม่สนับสนุน Shibarium อีกต่อไปแล้ว
ใช่ครับ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่แยกทางธรรมดา
ใช่ค่ะ มันเหมือนมีความขัดแย้งลึกๆ เรื่องอุดมการณ์อะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ ระหว่างแบบกระจายอำนาจกับรวมศูนย์อำนาจ
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ มันเป็นเหมือนสงครามความเชื่อย่อมๆเลยก็ว่าได้
อืม แล้วเรื่องราวมันเป็นมายังไงคะ พอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมคะว่า Shibarium เนี่ยคืออะไรก่อน
ได้ครับ ก็คือ Shibarium เนี่ยจริง ๆ มันคือ Layer 2 นะครับ สร้างอยู่บน Ethereum อีกที เป้าหมายแรกเริ่มเลยคืออยากให้มันเป็นศูนย์กลางใหม่ของ SHIB เพิ่มความเร็ว ลดค่าแก๊สอะไรประมาณนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ตั้งใจจะมาช่วยแก้ปัญหาให้ระบบนิเวศ SHIB นั่นเอง
ถูกต้องครับ แต่ทีนี้ สถานการณ์มันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปยังไงคะ
ก็คือทีม SHIB หลักเขาออกมาแถลงเลยครับ บอกว่าไม่สนับสนุน Shibarium แล้วให้เหตุผลว่าแนวทางตอนนี้ของ Shibarium มันไม่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ดั้งเดิมของรายโยชิ
ราโยชินี่คือผู้สร้าง SHIB ที่ไม่เปิดเผยตัวตนคนนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คนเดียวกัน จุดที่น่าสนใจจริง ๆ ที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายเลยก็คือ การตัดสินใจของทีม Shibarium เองนี่แหละครับ
การตัดสินใจเรื่องอะไรคะ
คือมันมีเหตุโดนโจมตีทางไซเบอร์ แล้วทีม Shibarium เขาสั่ง freeze ครับ คือระงับโทเค็นไปประมาณ 4.6 ล้านเหรียญ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วเขา freeze ทำไมคะ
ก็เหตุผลคือป้องกันความเสียหายไม่ให้มันลามไปมากกว่านี้ แต่การกระทำแบบเนี้ยมันเหมือนการรวมศูนย์อำนาจไงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เพราะมันขัดกับหลัก decentralization ที่ Ryoshi หรือชุมชน SHIB ส่วนใหญ่เขายึดถือ
ใช่เลยครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ มันเลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะ แล้วจะ balance ยังไงระหว่างความปลอดภัย กับการรักษาอุดมการณ์
อืม ก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะ แล้วในแถลงการณ์ของทีม SHIB เขาว่ายังไงบ้างคะ พอจะสรุปให้ฟังสั้น ๆ ได้ไหมคะ
ครับ หลักๆก็คือเขาบอกว่าเขาเคารพผู้ใช้ Shibarium นะแต่ว่าขอถอนการรับรอง เพราะว่าแนวทางปัจจุบันทั้งเรื่องการกระจายอำนาจ การใช้งานจริง หรือความเป็นธรรมกับคนถือเหรียญเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่โรชิตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก
โห ประกาศชัดเจนมากเลยนะคะ แล้วผลกระทบที่เห็นทันทีเลยนี่มีอะไรบ้างคะ
ที่ชัดสุดก็คือ TVL ครับ Total Value Locked หรือมูลค่าสินทรัพย์ที่ล็อกไว้บน Shibarium
เออ ตัวเลขที่ใช้วัดความคึกคักบนแพลตฟอร์มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวเลขนี้ดิ่งลงเยอะมาก ล่าสุดที่เช็คจาก DeFi Llama เนี่ย เหลืออยู่แค่ประมาณ 1.81 ล้านดอลลาร์เองครับ
ฮะ 1.8 ล้าน โอ้โห น้อยมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับ layer 2 อื่น ๆ อย่าง Arbitrum หรือ Base นี่คือ
คนละเรื่องเลยครับ Arbitrum นี่เป็นหมื่นล้าน Base ก็หลายร้อยล้าน ตัวเลข 1.81 ล้านนี่สะท้อนเลยว่า ความเชื่อมั่นมันหายไปเยอะจริง
ค่ะ แล้วมันมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ ที่เข้ามาซ้ำเติมสถานการณ์
ก็มีเรื่องกระแสเงินด้วยครับ ช่วงนี้เหรียญมีมใหม่ๆ มันมาแรง
อ๋อ พวก PPE หรือว่าเหรียญ TRUMP ที่เกี่ยวกับประธานาธิบดีทรัมป์หรือ Floki อะไรพวกนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ เหรียญพวกนี้ก็ดึงดูดทั้งความสนใจ ทั้งเม็ดเงินไปจากโปรเจกต์เดิมๆ อย่าง SHIB พอสมควรเลย
แล้วด้านราคาล่ะคะ ได้รับผลกระทบไหม
กระทบครับ ราคา SHIB วันเดียวก็ปรับลงไปประมาณลบ 4.76%ส่วน ETH ที่เป็นเหมือนบ้านของ Shibarium ก็ลงไปด้วยลบ 2.83%ครับ
อืม ลงทั้งคู่เลยนะคะ
ครับ แต่ว่าก็มีมุมมองทางเทคนิคนะครับ บางคนเขาวิเคราะห์ว่ากราฟราคา SHIB ตอนนี้ มันอยู่ในรูปแบบที่เรียกว่า symmetrical triangle
Symmetrical triangle มันคืออะไรเหรอคะ
มันเป็นรูปแบบกราฟที่ราคาบีบตัวแคบลงเรื่อยๆ ครับ เหมือนสะสมพลัง บางทีมันอาจจะรอการ break out หรือการพุ่งแรงๆ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในอนาคตก็ได้ แม้ว่าจะมีข่าวร้ายออกมาก็ตาม
อ๋อ แปลว่าก็ยังมีความหวังอยู่บ้าง หรือยังไงต่อคะ
ก็เป็นไปได้ครับ แต่มองตามสถานการณ์ปัจจุบัน การที่เสียแรงสนับสนุนหลักจากทีม SHIB ไปเนี่ย มันกระทบความเชื่อมั่นหนักจริง
เรื่องใหญ่มากสำหรับโปรเจกต์มีมที่เน้นชุมชนกับการกระจายอำนาจ
บวกกับ TVL ที่น้อยมาก ๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลขแค่ 1.81 ล้านมันบอกว่ายังไม่มีนักพัฒนาใหม่ๆ เข้ามาสร้างอะไรบนนี้เท่าไหร่ แล้วยิ่งถ้าช่วงเนี้ยเป็น all season ที่คนมองหาโปรเจกต์มีม utility จริง ๆ อย่าง DeFi NFT GameFi ด้วยแล้ว โปรเจกต์ที่ไม่ชัดเจนแบบนี้อาจจะเสียเปรียบได้ครับ
ฟังดูสถานการณ์ก็ค่อนข้างน่ากังวลนะครับ แล้วแบบนี้อนาคตของ Shibarium หรือแม้แต่ SHIB เอง จะเป็นยังไงต่อไปครับ พอมีทางออกไหม
ถ้ามองในแง่ดีที่สุดนะครับ ก็อาจจะต้องหวังว่าทีม SHIB จะสามารถสร้าง layer 2ตัวใหม่ขึ้นมา ที่มันตอบโจทย์เรื่องการกระจายอำนาจตามแนวทางไรโยชิจริง ๆ ได้ อันนั้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนได้ครับ
ก็คือต้องสร้างตัวใหม่ที่ตรงตามอุดมการณ์เดิมให้ได้สินะครับ
ประมาณนั้นครับ ถึงจะกู้สถานการณ์กลับมาได้ ค่ะ สรุปแล้วเหตุการณ์นี้ก็เหมือนฉายภาพ ความขัดแย้งใหญ่ ๆ ในโลกคริปโตเลยนะคะ ระหว่างอุดมการณ์เรื่อง decentralization กับความท้าทายในการบริหารจัดการจริง ๆ โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัย
ถูกต้องครับ และถ้ามองภาพกว้างขึ้นไปอีก การแตกหักครั้งนี้มันไม่ใช่แค่บทเรียนของ SHIB นะครับ แต่มันสะท้อนความท้าทายของ Layer 2 ทั้งหมดเลย ในการหาจุดสมดุล ระหว่างความปลอดภัย การขยายระบบหรือ scalability และก็การรักษาหลักการกระจายอำนาจดั้งเดิมเอาไว้ให้ได้
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ข่าวสารใน Crypto News ก็มีประมาณนี้นะคะ
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญๆแบบนี้ในโลกคริปโตค่ะ
ครับ ฝากด้วยนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ